เรามีแฟนหลายคนแล้วแหละ
ไอ้ยาเจ้าชู้ด้วย แล้วยังไงแล้วยังไงต่อ
แต่ละคนก็ไม่ได้รักเราจริงอ่ะ
แล้วเขาต้องการอะไรจากเธอเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าแตะเนื้อต้องตัวเขาก็ไม่ทำอ่ะ
หญิงเอ็นไปไหนมาเจ้าขา
กูไปเกาหลีมา
พูดออกมาได้ไงน่าเกลียดจะไปเกาทำไมถ้าคันทำไมไม่หาซีมาทาแล้วเจ้าขา
กูไปประเทศเกาหลีมา
อ๋อไปประเทศเกาหลีมา เสียงยิงเอ็นเปลี่ยนไปจำเสียงยิงเอ็นไม่ได้เลย
ก็ประเทศเกาหลีแม่มันตกอากาศมันเย็นดังกูเลยอั้นขึ้นอั้นขึ้นอั้นขึ้น
คนในบ้านบอกว่ายิงเอ็นกลับมาแล้วตั้งนานนี้เจ้าค่ะ
กูกลับมาไม่ได้กูติดโควิด
ว้ายเขาเรียกโควิดเจ้าค่ะ
นั่นแหละกูโดนกักตัว
กักตัวโควิดเขากักแค่14 วันเองนี่เจ้าค่ะ
แต่กูเขากักลืมข่าวเขาจำไม่ได้ว่าเขากักกูนานเท่าไหร่ไหม
เอ้าแล้วเขายิงเอ็นไปกักไว้ไหนเลยเจ้าค่ะ
นู่นกลางทะเลตากแดดแม่ๆเขาฆ่าเชื้อ
ตากแดดกลางทะเลฆ่าเชื้อ แล้วยิงเอ็นกลับมาได้ยังไง
มึงรู้
มึงเป็นอะไรไปวะอีดอก
ฉันไม่ได้เป็นไรหรอกตา และทีหลังอย่าเรียกฉันว่าอีดอกได้ไหมฉัน
ชื่อดอกไม้ กูรู้แล้ว กูเป็นคนตั้งชื่อให้มึงเอง รู้เอาไว้ซะด้วย อีดอก
เด็กๆจะไปปากซอยมีใครจะเอาอะไรไหม
มีจดนะกูจะฝากซื้อยาสีฟันหน่อย
ไม่ต้องจดหรอกพี่เจโปเอายาสีฟันอะไรเด็กๆสมองดีเด็กๆจำได้อยู่แล้ว
มึงแน่ใจนะ
แน่สิเชื่อเด็กๆพี่เจโปจะเอาอะไร
กูเอายาสีฟันแมวกลิ่น spearmint สำหรับแมวผู้ใหญ่อายุ 18 ปีสูตรผสมใบสะระแหน่จากดอยแม่สลองรุ่น Double Attack Super Clean ผสมฟลูออไรด์สูตรกลางคืนไม่มีน้ำตาลรุ่นพิเศษเพิ่มมิ้นท์2เท่ามีเม็ด bead เพื่อลมหายใจสดชื่นขนาด50 กรัมหลอดสีฟ้าเอา2หลอดในเด็ก
โอ้น้องเด็กพี่ว่าจดดีกว่าไหม
จำได้สิจำได้นะเด็กๆความจำดีพี่หมีเอาอะไรอีก
พี่ฝากซื้อข้าวร้านป้าแอ๋วหน่อยพี่เอาข้าวผัดเปรี้ยวหวานทะเลกุ้งไม่เอาหมึกไม่เอาเอาหวานหวานผงชูรสไม่เอาเกลือไม่เอาผักไม่เอาหัวหอมไม่เอามะเขือเทศเอาแต่แตงกวากับสับปะรดราดบนข้าวคลุกกะปิโปะไข่ดาวไม่สุกเกินไปนะขอแบบไข่แดงยางมะตูมอ่ะให้เขาใส่ซอสพริกมาด้วยพริกน้ำปลาเยอะๆเลยแล้วก็เอาไข่เจียวเป
มาเด้อ นี่พามากินขนม พายสับปะรดจ้ะ นี่นม กินเรียบร้อยนะจ๊ะ แต่ พายสับปะรด ขนม ติดโค นม เออ ขอบแท้
บ่ได้จัดฟันหน้ากะบ่คมบ่ได้มีนมใหญ่ๆคือเขา
เดี๋ยว หยุดโลกสวยสากรซุ่มผีไพสิใจดีอวยพรให้สูสมสู่ปานนั้น เจ็บหนักปานนี้ไผสิยินดีกับโตอยู่หัน
มีเวลาโทรมาด้วยรักได้ข่าวแฟนเธอคอยคุ้มใจแทบทุกนาที แล้วฉันจะดีใจ หรือเสียใจกันดี ที่เธอต้องแอบใครโทรหากัน มีเวลาโทรมาว่าเหงา แต่คุยเบาๆและคุยกันไม่ได้ นานๆถ้ายากเย็นขนาดนั้น ก็อย่าโทร